สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เสื้อผ้าไทยสวยๆนะคะต้อนรับนะคะ เทศกาลเข้าพรรษาคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ พี่ๆที่มองหาเสื้อสีขาวเนาะจะสวมใส่นะคะ เข้าวัดทำบุญเนาะตั้งแต่วันที่ สิบ นะคะ กรกฎาคมนี้นะคะ วันอาสาฬหบูชาใช่ไหมคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้วเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไป mix and match ใส่นะคะสวมใส่ได้หลากหลายโอกาสมากๆ ไม่ว่าจะใส่กับกระโปรงหรือว่านะคะ วันนี้นะที่นุ่มใส่อยู่ใช่ไหมที่มันเป็นชุด mini dress นะคะใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะนุ่มก็นำมาสวมทับนะคะ ก็นี่เลยนะคะมันก็จะเหมือนแบบเราใส่เป็นกับกระโปรงได้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าที่นำมาใช้ในวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอค่ะ คุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ถ้าเสื้อรูปแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้ามีผ้าถุงสวยๆเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ เสื้อนะคะที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะเนื้อผ้านุ่มๆเรียบเนียนใส่สบายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าคะสัมผัสนุ่มๆแบบนี้ที่คุณลูกค้าของนุ่มนะชอบมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เรามีมากมายหลากหลายไซส์นะ คุณลูกค้าค่ะที่นุ่มใส่อยู่นะคะ จะเป็นเบอร์ สามสิบแปด ที่นุ่มใส่อยู่นะคะ จะเป็นเบอร์ สามสิบแปด ค่ะ ปกตินุ่มจะใส่รอบอก สามสิบหก นิ้วนะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเสื้อทรงนี้เราต้องบวกเพิ่ม สอง นิ้วค่ะ ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างเช่น ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอก สี่สิบ นิ้วใช่ไหมนุ่มก็จะจัดนะคะ เป็นไซส์ สี่สิบสอง ไปให้นะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้มีถึงไซส์อะไรคะ มีถึงนะคะ รอบอกนะคะ คุณลูกค้าที่รอบอก สี่สิบสอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวนุ่มก็จะจัดส่งนะคะ เสื้อที่เป็นรอบอก สี่สิบสี่ ไปให้คุณลูกค้าขาจัดให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง จัดให้ สี่ ไซส์วันนี้จัดให้ สี่ ไซส์สุดพิเศษค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสวยๆรูปแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยเป็นเสื้อผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบเป็นสินค้าพร้อมส่งเป็นเสื้อพร้อมส่งสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ เป็นอะไรที่สวย เป็นอะไรที่สวยงามใส่สบายด้วยค่ะ คุณพี่จ๋าใส่สบายนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนนะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอสวยๆอีกหนึ่งรูปแบบจากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่คัดเลือกคัดสรรมาให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะวันนี้กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนมากๆเลยวันนี้จัดให้นะคะทั้งหมดนะคะสี่ไซส์ค่ะคุณลูกค้าที่รอบอกสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบแล้วก็สี่สิบสองทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะคุณลูกค้าขาหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะคุณลูกค้านะเสื้อสวยๆรูปแบบนี้นะคะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าชอบนะคะเสื้อรูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้แล้วอยากให้ทางร้านของเรานำมารีวิวเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะขออนุญาตวัดรายละเอียดไซส์ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเบื้องต้นก่อนละกันเนาะตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอกสามสิบแปดนิ้วเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอกสามสิบแปดนิ้วค่ะตรงช่วงไหล่ตรงนี้ตรงช่วงไหล่ตรงนี้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตวัดให้นะ สวยแล้วก็ใส่สบายค่ะถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าฝ้ายอยู่แล้วนะอันนี้ค่ะช่วงไหล่ตรงนี้จะอยู่ที่สิบห้านิ้วค่ะช่วงไหล่จะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะก็จะใส่สบายๆนะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าขารอบรักแร้นะคะรอบรักแร้อยู่ที่นะเดี๋ยวต้องวัดให้แป๊บหนึ่งนะรอบรักแร้นะคะจะอยู่ที่ยี่สิบนิ้วค่ะรอบรักแร้จะอยู่ที่ยี่สิบนิ้วเป็นอะไรที่ใส่สบายนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าเวลาเรานะคะไปทำว่าวัดทำบุญหรือทำกิจกรรมอะไรใดๆคุณลูกค้าขาเวลาเรายกมือพนมอย่างนี้เนาะคุณลูกค้าขาก็ไม่ตึงไม่ตึงหลังไม่ตึงไหล่นะคะไม่ตึงหลังไม่ตึงไหล่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกสบายแล้วก็ไม่ปวดหลังปวดไหล่ด้วยนะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะความยาวแขนตรงนี้อยู่ที่สิบแปดนิ้วความยาวแขนอยู่ที่สิบแปดนิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ตรงปลายแขนตรงนี้นะตรงปลายแขนตรงนี้นะจะอยู่ที่นะคะคุณลูกค้านะจะอยู่ที่นะคะสิบ สิบเอ็ดนิ้วค่ะ รอบแขนตรงปลายแขนตรงนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็ความยาวเสื้อค่ะความยาวเสื้อสวยมากนะคะตัวนี้นะคะความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบสามนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบสามนิ้วสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะให้ปิดนะคะตรงสะโพกบนตรงนี้ให้ปิดนะคะตรงสะโพกบนตรงนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าจะปิดตรงช่วงสะโพกบนเลยนะด้วยความยาวของเสื้อนะคะยี่สิบสามนิ้วตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยก็จะปิดตรงสะโพกบนตรงนี้พอดีสวยค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทย สวยๆอีกหนึ่งรูปแบบของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าปกติใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่ ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราดูให้นะคะว่านะคะ คุณลูกค้านะคะจะใส่เสื้อเป็นเบอร์ไหนรุ่นไหนนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลย กับงานผ้าไทยผ้าทอเสื้อผ้าไทย เสื้อผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าคะรุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกหรือว่าสีขาวงาช้างนั่นเองคุณลูกค้าขาสวยละมุนตามากๆนะคะ สวมใส่ออกงานนะคะ สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย สวมใส่ไปช่วยงาน ไปร่วมงานไปออกงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งนะคะ คุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่ รวมไปถึงนะคะ พี่ๆนะคะที่ชอบเนาะสวมใส่นะคะ ชุดไทยอยู่แล้ว สวมใส่ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ หรือว่านะคะสวมใส่เข้าวัดทำบุญเป็นอะไรที่สวยงามมากๆด้วยนะคะ ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเป็นสินค้าพร้อมส่ง เป็นสินค้าพร้อมส่งจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ปกติคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ งานผ้าไทยสวยๆอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งงาน pattern นะคะ ที่อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ลองนำไปสวมไปใส่ดูค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนนะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบผ้าฝ้ายทอมืออยู่แล้วนะ แล้วก็แบบว่าเนาะไม่มีร้านตัดใช่ไหมนี่เลยเลือกซื้อเลือกช็อปไปใส่ได้เลยค่ะ เลือกซื้อเลือกช็อปไปสวมไปใส่ได้เลย คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงนะคะ กดแชร์นะ คุณลูกค้าค่ะกดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่นะคะมองหาเสื้อนะคะ ที่จะสวมใส่นะคะ ในวันงานคุณลูกค้าคะถ้ายังไม่มีติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แล้วชอบ pattern แบบนี้ มันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็พรางสะโพกปิด ปิดสะโพกด้วยใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเข้าเอวลงมานะคะ เข้ารูปนะคะ เข้ารูปแต่ไม่รัดรูปคุณลูกค้าขาพอดีใส่พอดีสวยมากๆ เข้ารูปแต่ไม่ได้รัดรูปนะ พอดีใส่แล้วก็พอดีสวยมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ เราสามารถนะคะนำไป mix and match ร่วมกับกระโปรงนะคะ กระโปรงดำกางเกงสแล็กหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่กับผ้าถุงนะ ผ้าถุงหรือว่ากระโปรงสวยๆนะคะ ใส่ได้เลย อันนี้เดี๋ยวนุ่มนุ่มมา mix and match กับ mini dress นะคะ ที่นุ่มใส่อยู่นะ ที่คุณลูกค้าเห็นนี่แหละค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ จะสั่งซื้อเสื้อหรือว่านะคะสนใจนะคะ จะให้ทางร้านของเรานะคะ ตัดเป็นกระโปรงนะคะ อยากตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยจังเลยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาอยากใช้ผ้า รูปแบบไหนบอกนะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นนะคะ ผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าคัตตอนพิมพ์ลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นผ้าขาวม้า หรือว่าคุณลูกค้าจะชอบเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ หรือว่าจะชอบเป็นผ้าสิ้นตีนแดง ผ้าสลงก็ตัดได้หมดเลย คุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ กระโปรงเหรอ กระโปรงนะคะที่เลือกใช้เนาะคุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เนาะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเราก็ตัดเป็นทรงสอบเนาะความยาวคุณลูกค้าเลือกได้ ความยาวคุณลูกค้าเลือกได้นะคะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ตัดเป็นกระโปรงนะคะ ตัดเป็นกระโปรงนะคะ เหมือนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะในรูปแบบของกระโปรง เรามองว่าเป็นในรูปแบบของกระโปรงเนาะคุณลูกค้าคะตัดได้ค่ะ ตัดสบายมากเป็นกระโปรงทรงสอบ เป็นกระโปรงทรงสอบนะคะ ใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็แจ้งรอบเอว แจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงเข้ามาได้เลย ถ้าใช้ผ้ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าใช้ผ้ารุ่นนี้ราคานะคะ คุณลูกค้าคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีผ้าได้ด้วยนะ เรามีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าบอกได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าอันนี้จะเป็นเฉดสีเขียวเนาะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีน้ำเงินค่ะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีน้ำเงินนะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีเขียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ผืนนี้จะเป็นเฉดสีดำนะคะ คุณลูกค้านะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีกรมนั่นเองนะคะ คุณลูกค้านะ ผืนนี้จะเป็นสีม่วงดอกมะเขือ ผืนนี้จะเป็นสีม่วงดอกมะเขือ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าจะชอบเป็นสีม่วงพระเทพดีคะ ผืนนี้จะเป็นสีม่วงพระเทพ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าจะรับนะคะ เป็นผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าคะ สวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้านะ สีแดงเราก็มีหลากหลายลายด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วให้ทางร้านของเราตัดให้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะอยากตัดกระโปรงอยากตัดผ้าถุงบอกนะ ตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นผ้าถุงราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเลือกใช้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าคัตตอนพิมพ์ลายดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย ราคาจัดโปร เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณพี่คะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาท แล้วอีก สองร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ อยากเลือกผ้าเพิ่มเติม คุณพี่จ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ผืนนี้สีเหลืองสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจก็สามารถนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้เลือกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะมันต้องส่งรูปเนาะ ถ้าได้ส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกแล้วคุณลูกค้าสั่งตัดเนี่ยก็คือโอเค แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรขอเพียงแค่ได้เลือกเฉดก็โอเคแล้ว ได้เลยจากคุณพี่ขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะ อยากตัดกระโปรง อยากตัดผ้าถุงคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าสวยๆวันนี้นะคะ มีให้เลือกเพิ่มเติมด้วยนะ มีให้เลือกเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าคะอยากตัดผ้าถุง อยากตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา เพราะว่าช่วงนี้ใกล้วันพระแล้วใช่ไหมคะ คุณลูกค้าคะใกล้วันพระใหญ่ด้วยนะ คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะวันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ คุณลูกค้าจ๋าอยากมีผ้าถุงสวยๆนะคะ ผ้าถุงใหม่ๆนะคะ ใส่เข้าวัดทำบุญคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงจะมีลายเล็กค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงจะมีลายใหญ่ค่ะ คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็สวยใช่ไหมคะแต่ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็สวยหรูหรามากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ มีผ้าถุงอะไรใดๆเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว วันนี้อยากได้เสื้อสีขาวนะคะ อยากได้เสื้อสีขาวตัวใหม่นะคะ ไว้ใส่นะคะ ไปเข้าวัดทำบุญ ไว้เปลี่ยนโปรไฟล์สวยๆนะคะ ไว้เปลี่ยนโปรไฟล์สวยๆนะคะ ผ่านทางนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ คุณลูกค้าค่ะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ปกติคุณพี่ใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่ ปกติคุณพี่ใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเราดูแลให้ขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทออีกหนึ่งรูปแบบที่สามารถนำมาตัดกระโปรงแล้วสวยงามมากๆด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะกับงานผ้าสโลงกับงานผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกรุ่นนี้นะคะ ตัดเป็นกระโปรงราคาเท่าไหร่คะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าสโลงของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะ ผืนนี้เรียกว่าผ้าสโลงสีสีนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็ผืนนี้นะคะ จะเรียกว่าสีน้ำตาลแดงค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีคุณลูกค้าขาจะเป็นสีม่วงแดง คุณลูกค้าชอบเฉดไหน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกแล้วก็สั่งตัดได้เลย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดกระโปรง แจ้งรอบเอวสะโพกนะคะ รวมไปถึงความยาวเข้ามาได้เลยนะคะ รูปแบบของกระโปรงนะคะ เราก็จะตัดเป็นกระโปรงทรงสอบสวยๆให้ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นกระโปรงดำกระโปรงดำที่สามารถสวมใส่นะคะ ได้หลากหลายโอกาสด้วยนะคะ กระโปรงดำค่ะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะ เลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอผืนนี้ คุณลูกค้าคะตัดเป็นกระโปรง ตัดเป็นผ้าถุงราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามจากพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง วันนี้คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นุ่มมีกระเป๋านะคะ ผ้าไทยลายแพรวา มีสีแดงแล้วก็สีฟ้าจ้ะ มีสีแดงแล้วก็สีฟ้า คุณลูกค้ารับใบไหนดีคะ แถมให้ฟรีหนึ่งใบนะสำหรับของขวัญของฝากของแถมในวันนี้คุณพี่จ๋าแถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ รอคุณลูกค้าอยู่ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจอยากได้เสื้อ อยากได้ผ้าถุงอยากได้กระโปรงติดต่อเข้ามาได้เลย อยากเลือกผ้าเองสแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่นดูให้ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะเสื้อผ้าไทยสวยๆวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เสื้อผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าขาราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะ ได้มีเสื้อสวยๆนะคะ สวมใส่เข้าวัดทำบุญอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันเนาะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความพรีเมียม ชอบผ้าทอมือเลือกซื้อเลือกช็อปรุ่นนี้ได้เลย รับรองใส่สบายแล้วก็สวยถูกใจมากๆด้วย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ปกติใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เบื้องต้นก็จะมีสี่ไซส์ค่ะ รอบอก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง